สหกรณ์เนี่ยอ่อนแอเพราะนโยบายรัฐทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ สหกรณ์เนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่นักการเมืองเนี่ยชอบใช้มากๆเลย ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยการอ้าวปีไหน ข้าวราคาไม่ดี ข้าวราคาไม่ดี ก็มีบอกว่าสหกรณ์ซื้อข้าวเก็บโดยมีดอกเบี้ยต่ำมาดอกเบี้ยถูกๆจากธกสให้มา ดอกเบี้ย 1%ซื้อข้าวซื้อข้าวซื้อข้าวก่อนจะซื้อข้าวได้ก็ต้องมี อะไรมี ที่เก็บก่อนใช่ไหมที่เก็บ ก็ต้องมีที่เก็บ บางที่ต้องลงทุนเยอะเลยนะ พอทำขึ้นมาปุ๊บสหกรณ์ก็เป็นหนี้ นะครับ มีข้าวอย่างเดียวซื้ออย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะพอถึงเวลาก็ต้องจัดการใช่ไหม เรื่องของการบริหารสต็อกการบริหารเรื่องสินเชื่อการซื้อการขายต่างๆ การบริหารเรื่องคนอีก วันดีคืนดีนักการเมืองบอกว่าโอ้ยปุ๋ยราคาแพง ให้สหกรณ์ซื้อปุ๋ยไว้ดอกเบี้ยต่ำอีก สหกรณ์ก็เป็นหนี้เอาบริหารสต็อกปุ๋ยขายให้กับเกษตรกรราคาถูกไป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  วันดีคืนดีลำไย <laughs> ลำไยราคาตกทำไงดี ก็ให้สินเชื่อสหกรณ์สหกรณ์ซื้อลำไยข้าวกับลำไยก็คนละที่เนาะต้องมีที่เก็บอีกที่นึง เนี่ยครับพอสหกรณ์ก็เป็นหนี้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  เป็นหนี้พอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆดอกเบี้ยถูกจริง แต่หนี้มันเยอะไง การบริหารนี่แก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเป็น นโยบายของรัฐนะครับ ถ้าจะทำให้มันแก้ปัญหาระยะสั้นเนี่ยก็อย่าไปทิ้งปัญหาให้เขา พาให้เขารอดด้วยนะครับ ไม่ใช่ มีการแก้ปัญหาระยะสั้น แล้วก็ทิ้งสหกรณ์ไว้อย่างนั้นนะ แล้วก็เขาก็ไม่รอดในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ฝากดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย